สวัสดีครับผมเป็น caster ผมนะวันนี้ทำการ Reaction กับตัวอย่างใหม่ของ Attack on Titan Season 2 นั่นเอง ทุกท่านได้ยินไม่ผิดผมนะ Attack on Titan Season 2 ก็จะมาแล้ว หลังจากที่ภาค 1 ปล่อยมาประมาณ 2-3 ปีได้มั้ง ก็เงียบหายไป ตอนแรกก็นึกว่าจะมีภาค 2 แล้ว ปรากฏว่าตัวอย่างมาแล้วครับผมนะ มาดูดีกว่าว่าจะมีอะไรรออยู่ในตัวอย่างนี้ ซึ่งผมได้อ่านมังงะแล้วนะ ผมอ่านมังงะมาจนถึงตอนล่าสุดแล้ว ดังนั้นผมรู้เนื้อเรื่องของภาค 2 แหละ แต่ว่าการจะได้เห็นเนื้อเรื่องนั้นมาทำเป็นแอนิเมชันนี่ น่าจะสุดยอดแน่นอน เพราะว่าในซีซั่น2ที่กำลังถึงเนี้ยมันมีฉากการต่อสู้ที่ผมอยากดูอยู่หลายศึกเลยเว้ย มีการบู๊อย่างมันเพียบเลยครับผม ดังนั้นอย่าให้เสียเวลามาดูดีกว่าว่าตัวอย่างนี้จะมีอะไรให้เรารับชมก่อนบ้างครับผมโอเคมา รออยู่นานแล้วอ่ะผมนี่แคนยอนเลย แล้วก็พวกไททันหน้าตาประหลาดหวัดดี ตามึงโตไปไหน โอ้โห ผู้การขี้กลัวก็ยังอยู่วะเนี่ย <laughs> เย้โอ้โห นี่ฟันนิ้วใครวะเมื่อกี้โคตรโหด เออร์วินก็มาพิกซิตก็กลับมาครับผมวิสตูดิโอด้วย ยิงปืนใหญ่ใส่ไททันโอ้โหฮันจิตบหน้าอามิน ไททันลิงครับผมใช่ภาค2นี่เน้นไททันลิงแน่นอนปลามาเออแค่ปลามาปลาใส่มิเคด้วยว้า แล้วก็ไททันตัวใหม่นี่ครับผมนี่คือไททันตัวใหม่ที่จะโผล่มาในภาค2ผมไม่ spoil นะว่าเป็นใคร แล้วก็ไททันขนาดมือมาโอ้ย เป็นตัวแบบโมเดล3มิติเลยนะ อย่างเท่ซาชายิงธนู คุณเธอซีเรียสมากไททันลิงมาอีกแล้ว
俺の村があります。
คอนนี่เจอไททันหน้าตาประหลาดตาแป๋วมากลิโก้ก็มาผมนะคิดว่าเธอจะหมดบทไว้แล้วคริสตายูมิลก็มา คนนี้รู้สึกเป็นผู้หญิงใน กองสำรวจครับผม เธอจะมีบทมากขึ้นรีไวโผล่มาปุ๊บก็เตะคนโชว์ปั๊บเลย กูอยู่เฉยไม่ได้ต้องเตะคนนะผมนะ เอเลนแปลงร่างอีกแล้ว แปลงร่างมาเจอใครโอ้เจอไททันเกราะผมนะอาร์เมอร์ไททันใช่แล้ว โอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมอยากดูมากที่ผมบอกไปว่ามันมีศึกน่าสนใจอุ้นี่ไง ศึกไททันเอเลนปะทะไททันเกราะครับผมโคตรอยากดูเลยว่ามันจะเวชั่นเป็นไงโอ้โหลูกกิ้งหลายตลบมาก ต่อยกระเด็นหลายตลบ ว้าแค่ดูตัวอย่างก็ขนลุกแล้วผมศึกนั้นเป็นศึกที่มันมากแน่นอน เป็นศึกหนึ่งที่ผมอยากจะดูแต่เห็นในมังงะแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไงวะถ้าเป็นอนิเมะโอ้โหไททันเอเลนปะทะไททันเกราะไอ้ยา แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นการบอกเดือนและก็ปีที่อนิเมะตัวนี้จะโผล่มาผมนะ แต่ว่าอันนี้มีบังแต่ผมรู้แล้วว่ามันเป็นวันไหน ก็คืออนิเมะซีซั่น2เนี่ยมันจะมาในเดือนเมษาปี 2017 ครับผมนะ January February March April ใช่ April 2017 ไม่บอกวันแต่ว่าจะมาเดือนเมษาครับผม ก็อีกเท่าไหร่อ่ะ 4 เดือน เนาะเราต้องรอต่อไปผมนะ แต่ว่านี่คือตัวอย่างคร่าวๆของภาค 2 ครับผมเป็นไงแอนิเมชันนี่ยังคงหรูหรามากเลยนะ ผมชอบตั้งแต่ภาคแรกแล้วเพราะว่าอนิเมะไททันเนี่ยถือว่าลงทุนมาก ภาพนี่สวยกิ้งเลย แล้วก็โมเดล 3D แล้วก็โหฉากการต่อสู้ ฉากเอเลนอะไรอีก โอ้โห แทบจะรอไม่ไหวเลยครับผม แต่คราวนี้เรามาลองเจาะลึกดูว่ามันพูดอะไรบ้างดีกว่า เพราะว่าไอ้ที่ผมมีเนี่ย มันคือมันแปลอังกฤษมาด้วย ดังนั้นผมจะเข้าใจมันพูดอะไรบ้าง ผมจะค่อยๆแปลให้ท่านฟังครับผม โอเคมา
南より
ไททันหลายๆตัวมาจากทางใต้
巨人多数襲来。
ไม่รู้ใครพูด
ウォールローズは突破された。
ไอ้พวกนี้ใช่ไหม กำแพงโลเซ่ถูกพังเข้ามาแล้ว วันนี้จะถือว่าเป็นวันที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ โอ
今日は人類最悪の日が更新された日だ。そして人類
้ ถ้าเกิดมนุษย์จะต้องทำทุกอย่างแล้วก็ต้องทำตอนนี้เลย
史上最も忙しく働くべき時が今だ。
ผู้หญิงใครสักคนพูดกับผมนะ เมื่อตอนที่คนหยุดการต่อสู้นั่นแหละคือตอนที่เขาจะแพ้ โอ
戦うことをやめた時
้ เออร์วินพูดใช่ไหม
初めて敗北する。戦い続ける
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตราบใดที่เราสู้ต่อไปเราก็จะไม่ถูกล้ม นี
まだ負けてない。
่ สุดยอดความพูดปลุกใจผมนะ ไททันลิงปลาซะอีกรอบปลาม้าทำไมต้องปลาม้าดีวะ อยากรู้ต้องตามดูครับผม ซีซั่น2ตบซะ ไททันตัวใหม่ผม พยายามอย่า spoil ผมนะ ผมยังไม่ spoil เผื่อคนที่ดูแต่อนิเมะ ไททันได้ปกป้องเราจากไททันตัวอื่นมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
巨人によって巨人から守られ
พูดถึงอะไรกัน ผมไม่บอกนะ ยังไม่ spoil
南に俺の村があります。
หมู่บ้านที่ชั้นที่อยู่ทางใต้ก็คือที่ที่ไททันพวกนั้นโผล่มา
巨人がした方向に。
คอนนี่พูดผมนะ ไอ้คนทรยศเอ้ย อ้าว ใครทรยศ เธออาจจะยังไม่ได้รู้ตัว แต่ว่าเธอมีสิทธิ์ที่ต้องรู้ถึงความลับของกำแพงอ๋อ
知らない壁の秘密を知り、公に話すことを選べる権利を持っている。
ใครพูดคำนี้ แล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณชนตามที่เธอต้องการโอ
もし巨人化したエレ
้ ถ้าเอเลนอยู่ในการแปลงร่างแล้วก็สามารถใช้พลังไททันทำให้ใช้พลังความแข็งแกร่งของไททันได้
ンが放火する巨人の能力で壁の穴を
ใช้ความแข็งแกร่งของพลังไททันเนี่ย มาปิดรูในกำแพง คือถ้าเป็นไททันจะมีความสามารถในการทำให้ร่างกายแกร่ง หรือแข็งขึ้นมา ใช้ความสามารถนั้นในการปิดกำแพงเหรอ
塞げるのだとしたら。
อามินเป็นคนพูดครับผม หน่อยแน่ไอ้หนอนแมลงตัวบ้าเอฟกูจะฆ่ามึงนี่ เอเลนบอกกูจะตบมึง กูไอ้นั่นลงไปเถอะ เรียบร้อย ต่อยกลิ้งครับผม โอ้ นี่ไงใครต่อยใครกันแน่ ลืมไปว่ามึงโดนต่อย ปลิวเลยครับผม หมดแล้วมั้งคำพูด ถ้าเกิดใครที่ดูแต่อนิเมะก็อาจจะต้องคอยหลบๆ spoil นิดนึงครับผมนะ อาจจะมีบางท่านเม้น spoil มาดังนั้นทุกท่านต้องเตรียมตัวไว้ก่อน ใครที่ดูแต่อนิเมะรอดูอีก4 เดือนถ้าได้ดูภาค 2 แล้ว ส่วนใครที่ดูมังงะมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนคุยกันได้ผมนะว่าเป็นยังไงรออะไรอยู่รอการต่อสู้ของใครบ้าง เพราะว่าซีซั่น2เนี่ย ผมไม่รู้นะว่าซีซั่น2มันจะต่อไปยาวถึงตอนไหนของในมังงะ แต่ถ้าเกิดมีเอเลนต่อสู้ไททันเกราะแล้วถือว่าไปไกลพอสมควรเหมือนกัน อาจจะไม่ถึงตอนล่าสุดแต่ว่าไปไกลพอสมควร รอชมได้เลยครับผมนะซีซั่น2 เดือนเมษาปี 2017 ย้ำอีกครั้ง ถ้าใครที่อยากดูวิดีโอนี้ด้วยตัวเองแบบชัดๆก็ผมจะทิ้งลิงก์ต้นฉบับของวิดีโอนี้ไว้ด้านล่างไปกดดูกันได้ครับผมนะ โอเค งั้นผมขอจบการ live reaction แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่จะไปผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับคุณฝูง